สวัสดีครับ เช้าเช้าของวันอาทิตย์อากาศเย็นๆขนฟางนะครับ
กดว่า ได้สามลูก
ข้าวหอมมะลิร้อยห้านาปี สวยงามมากเลยนะครับ ขาวจุนพูนนะครับ เฟี้ยงครับเฟี้ยง
ครับสนามนี้นะที่สองส่วนนี้นะครับ
ก็ เอามาใกล้รถนะครับ ตอนนี้รถ
อย่างลึกลึก
แดง
แบบว่าทีมบอลไทย
สูงสูง
ชนเยาวชนของเราก็คงจะตัด เด็กหน่อยเที่ยง นะครับ
แข็งแรงแข็งแรง
เด็กหน่อยเที่ยง ทีมก่อนผู้ใหญ่ สี่โมง โดยประมาณ นะครับขอให้คณะนักกีฬา ได้เตรียมความพร้อม นะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุน
เอ้ย
หมู่บ้านของเรา สายทางสายต้นตามที่ผมได้ประชาสัมพันธ์
ทำเท่าที่ทำได้ครับ